สวัสดีครับ พบกับ M ทู P Math Tutor นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาสร้างกรวยนะครับ โดยการใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad หรือ GSP นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมากำหนดนะครับพารามิเตอร์ใหม่นะครับ ไปที่จำนวนแล้วก็พารามิเตอร์ใหม่ ให้เป็น R นะครับ ก็คือเป็นรัศมีของฐานของกรวยนั่นเองนะครับ ติ๊กหน่วยเป็นระยะทางนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็แก้ไขค่าไว้สัก ห้าเซนติเมตรแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะกำหนดพารามิเตอร์ใหม่เช่นเดิมนะครับ ไปที่จำนวนแล้วก็พารามิเตอร์ใหม่นะครับ แล้วก็เป็น h นะครับ ซึ่งแทนส่วนสูงนั่นเองนะครับ กำหนดไว้สัก ห้า เซนติเมตรนะครับ กดที่ระยะทางนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่เครื่องมือจุดนะครับเอาจุดมาวางนะครับ จากนั้นเราก็เลือกจุดนี้นะครับตั้งชื่อไว้นิดนึงนะครับ ตั้งชื่อไว้จุด A แล้วกันนะครับ เลือกจุด A นะครับ แล้วก็ไปที่การแปลงนะครับ เลื่อนขนานนะครับ แล้วก็กดระยะทาง R นะครับ มุมศูนย์องศาแล้วกันนะครับ ก็คือให้ จุดเลื่อนมาทางด้านขวานั่นเองนะครับ แล้วก็กดเลื่อนขนานนะครับ ก็ได้แบบนี้ออกมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น A prime เปลี่ยนชื่อให้เรียกง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็น B นะครับ ก็กดโอเค จากนั้นเราก็เลือกจุด A จุด B นะครับ แล้วก็กด Ctrl L นะครับ เพื่อสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ แล้วก็สร้างจุดกึ่งกลางนะครับ หรือไปที่สร้างแล้วก็จุดกึ่งกลางก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ ตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด C นะครับ ต่อไปนะครับเราเลือกจุด A แล้วก็จุด B นะครับไปที่ สร้างนะครับวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและจุดอื่นนะครับ ในทำนองเดียวกันครับเราก็เลือกจุด A และจุด C นะครับ ไปที่สร้างนะครับ วงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและจุดอื่นเช่นเดียวกันครับ เราได้แบบนี้ออกมานะครับวงกลมสองวงซ้อนกันนะครับถ้าเกิดเราขยายค่า R นะครับเป็นหก จุดตัวนี้มันก็จะขยายไปด้วยกันนะครับ จากนั้นครับให้เรานำจุดมาวางบนเส้นรอบวงนะครับ ของวงกลมใหญ่นะครับ นี่นะครับแบบนี้ ตั้งชื่อเป็นจุด D นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นก็เลือกจุด A แล้วก็จุด D นะครับกด คอนโทรล L นะครับ ได้แบบนี้ออกมานะครับจุด D ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่า แล้วก็คลิก ตรงนี้นะครับเป็นจุดตัดระหว่างส่วนของเส้นตรง เอ ดี กับ วงกลมวงเล็กนะครับ กดตรงนี้เลย แล้วก็ตั้งชื่อเป็นจุด E นะครับ นะ นี้ ตอนนี้เราจะสร้างวงรีนั่นเองนะครับเลือกส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับแล้วก็เลือกจุด D นะครับ ไปที่เมนูสร้างนะครับ เส้นตั้งฉาก แบบนี้ออกมานะครับจากนั้นเลือกเส้นตั้งฉากเส้นนี้นะครับแล้วก็จุด E นะครับ แล้วก็สร้างเส้นตั้งฉากเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้สองเส้นนี้ก็จะตัดกันนะครับอ่า เราก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงจุดตัดเลยครับแล้วก็คลิกหนึ่งทีก็จะได้จุดตัดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ตั้งชื่อเป็นจุด F นะครับ แบบนี้นะครับต่อไปครับ สร้างอ่ะ ขออภัยครับเลือกจุด F แล้วก็จุด D ตามลำดับนะครับจุด F ก่อนนะครับแล้วก็เลือกจุด D นะครับ ไปที่ สร้างนะครับแล้วก็เลือก locus นะครับอ่าแบบนี้เราจะได้วงรีวงนี้ออกมานะครับ อ่าแบบนี้ได้ออกมาเรียบร้อยนะครับ จะลดขนาดวงกลมลงมาหน่อยสักห้าแล้วกันนะครับอ่า จะได้สร้างได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า นี้นะครับ ต่อไปแล้วก็ ซ่อนนะครับ ซ่อนวงกลมนะครับ กด คอนโทรล H นั่นเองนะครับ ซ่อนทั้งหมดนี้เลยนะครับ นี่ เหลือเส้นนี้ไว้นะครับ แล้วก็ Control H นะครับ ซ่อนไปนะครับ กด Control H ในการซ่อนนะครับ ได้แบบนี้ออกมา ถ้าเกิดเราจะสร้างพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะต้องใช้ locus เช่นเดียวกันครับนำจุดมาวางนะครับ นี่ นำจุดมาวาง บนเส้นของวงรีนะครับ จุดนี้จะวิ่งได้รอบนะครับ ตั้งชื่อซะหน่อยนะครับ จุด G นะครับ จากนั้นเราก็เลือก A กับ G นะครับ กด Control L นะครับ นี่ จากนั้นนะครับ เลือกส่วนของเส้นตรง เอ จี แล้วก็จุด G นะครับ สร้างนะครับ locus นะครับอ่าเราก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ เราจะเห็นว่าอ่ามันอาจจะไม่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นให้คลิกขวานะครับ สมบัติอ่าเลือกสมบัติจุดตัวอย่าง ตอนนี้มัน สองร้อยห้าสิบ เราอาจจะเพิ่มเป็นสัก สี่ร้อย นะครับ แล้วก็สังเกตดูอ่าตอนนี้ก็เกือบ เกือบสนิทแล้วนะครับ สีนะครับ ก็เพิ่มนิดนึงเป็น ห้าร้อย นะครับ อ่าตอนนี้ก็สีก็ทึบหมดแล้วนะครับ แบบนี้ อ่าอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ อ่าแล้วแต่เราเลยนี่ เลือกสีได้ครับอ่าจะแบบเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ จะมาสร้างให้เป็นกรวยนะครับ เราก็ เลือกจุด A นะครับ เอากรวยแบบหงายแล้วกันนะครับ เลือกจุด A แล้วก็ไปที่การแปลงนะครับ เลื่อนขนาน กดที่ H นะครับ แล้วก็ มุมนะครับ เราก็ให้หมุนลงมาข้างล่างนะครับ ก็อาจจะเป็นลบ เก้าสิบ องศาก็ได้นะครับนี่ ก็เลื่อนขนานนะครับปึ๊บอ่า เดี๋ยวอาจจะเพิ่มระยะเป็นสักแปดเซนติเมตรนี่ก็จะ ดูสูงขึ้นนะครับ ตั้งชื่อแล้วกันนะครับ อ่า จุด H แล้วกันนะครับ จุด H ใหญ่นี่ ทีนี้เราก็ลอง สร้างส่วนของเส้นตรง เอ เอช นะครับ เลือกจุด A กับจุด H แล้วก็กด Control L นะครับ ได้แบบนี้ออกมา ทีนี้กรวยนะครับก็จะมีสูงเอียงนะครับ สูงเอียงก็หาได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสตรงนี้นะครับเขาเรียกสูงเอียงนะครับ บี เอช ตรงนี้นะครับ ก็กด Control L นะครับ แบบนี้ ตรงนี้คือสูงเอียงนะครับ สูงเอียงของกรวย เราก็มาวัดดูนะครับ วัดความยาวอ่า สูงเอียงใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว L นะครับ เพราะฉะนั้นให้คลิกขวาแล้วก็เลือกสมบัตินะครับ แล้วก็กด ตั้งชื่อไปนะครับ ป้ายชื่อเปลี่ยนเป็น L นะครับ อ่า แบบนี้ ได้ออกมาเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะสร้าง ผิวของกรวยนะครับ ผิวข้างของกรวยมาดูครับ เราก็ ใช้จุด G นี่แหละนะครับ ใช้จุด G นี่แหละ เราก็เลือก G H นะครับ แล้วก็กด Ctrl L นะครับ Ctrl L จากนั้นเลือกส่วนของเส้นตรง G H นะครับ แล้วก็จุด G นะครับ ไปที่สร้าง locus นะครับ นี่ เราก็จะได้ผิวของกรวยที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เราก็คลิกขวาเลือกสีตามใจชอบได้เลยนะครับ อ่าเป็นสีอะไรดี สีฟ้าก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ เราก็ซ่อนสิ่งที่ไม่ต้องการนะครับ กด Ctrl H นะครับ แบบนี้ อืม อ่า ก็จะได้ตรงนี้ออกมา เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็น เส้นบางแล้วกันนะครับ แล้วก็ลักษณะเส้น ก็เลือกเป็นเส้นประนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเส้นบาง แล้วก็เลือกเป็นเส้นประนะครับ อ่าทีนี้เราตั้งชื่อนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อเส้นนี้ว่านะครับ จะเป็นตัว J นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเปลี่ยนป้ายชื่อนะครับ เป็น R แล้วกันนะครับ นี่ เส้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ตั้งชื่ออ่า เป็น H แล้วกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมา นี่นะครับ ทีนี้รัศมีกับความสูงเราสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ตรงนี้ สิ่งที่สำคัญสำหรับกรวยนะครับเราก็จะมาแสดงค่าต่างๆของกรวยนะครับ ก็คือพื้นที่ผิวนะครับกับ ปริมาตรนะครับ พื้นที่ผิวพื้นที่ผิวก็หาได้จาก พื้นที่ฐานนะครับ บวกพื้นที่ผิวข้างนะครับ พื้นที่ฐานมันเนื่องจากเป็นรูปวงกลมนะครับ ก็จะกลายเป็น พาย r กำลังสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาคำนวณกันนะพื้นที่ ไปที่จำนวนนะครับ แล้วก็เครื่องคำนวณ พื้นที่ฐานเป็นรูปวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้น ค่าก็คือ พายนะครับ คูณกับ r ให้เรามองชี้ที่ r เลยนะครับ พาย r ยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองอย่างนี้ บวกกับพื้นที่ผิวข้างของกรวยหาได้จาก พาย อาร์ แอล นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ พาย อาร์ แอล แล้วก็ พายนะครับ คูณ R นะครับ แล้วก็คูณ L นั่นเองครับ ตรงนี้แล้วก็กดตกลงนะครับ เราก็จะได้พื้นที่ผิวนะครับของกรวยนะครับ ตัวนี้คือพื้นที่ผิวนะครับ อ่า เดี๋ยวพิมพ์ แสดงไว้ก่อนนะครับ พื้นที่ พื้นที่ผิว ของกรวย นะครับ เท่ากับ อ่ะ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้เลยครับ ก็จะได้คำตอบที่เป็นตัวเลขออกมาตัวนี้นะครับ นี่ อ่า พื้นที่ผิวของกรวยนะครับ ก็จะได้เท่ากับแบบนี้ออกมา เดี๋ยวหา ที่วางแล้วกัน ตัวใหญ่เกินไปแล้วก็ลดขนาดลงมาหน่อยนะครับ นี่ นะ ต่อไปปริมาตรของกรวยนะครับ ปริมาตรของกรวยเนี่ยจะเป็นหนึ่งส่วนสาม ของปริมาตรของทรงกระบอกที่มีฐานและก็ความสูงเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ไปที่จำนวนนะครับ แล้วก็เครื่องคำนวณนะครับ ปริมาตรนะครับก็หาได้จาก หนึ่งส่วนสามนะครับ หนึ่งส่วนสามนะครับ คูณกับนะครับก็ใส่วงเล็บนะครับ วงเล็บ พายนะครับ แล้วก็คูณ r นะครับ ยกกำลังสองนะครับ นี่ ก็คือพื้นที่ฐานของ กรวยนั่นเองนะครับแล้วก็คูณ สูงนะครับ อ่า กดตกลงนะครับอันนี้คือค่าของปริมาตรนะครับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h นั่นเองนะครับ เราก็ พิมพ์นะครับ ปริมาตร ของกรวยนะครับ ก็ เท่ากับนะครับแล้วก็เอาเมาส์มาชี้ ค่าที่เราคำนวณไปเมื่อกี้นะครับ นี่ สมยกกำลังสามนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนค่า r นะครับเปลี่ยนค่า r นะครับมันก็จะคำนวณให้เราใหม่หมดเลยนะครับทั้งพื้นที่ผิวและปริมาตรของกรวยนะครับถ้าอยากรู้ว่าพื้นที่ผิวคำนวณมายังไงเอาเมาส์ไปชี้นะครับมันก็จะมีกรอบสีแดงในค่าที่เราคำนวณนะครับก็คือ พาย r กำลังสองบวก พาย rl นะครับ ส่วนปริมาตรนะครับก็คือหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h นั่นเองนะครับ เราสามารถเปลี่ยนค่า r ค่า h ได้นะครับ กรวยที่เราสร้าง ก็จะเปลี่ยนไปตามแล้วก็มีค่าพื้นที่ผิวและปริมาตรคำนวณมาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับการสร้างกรวยแล้วก็แสดงพื้นที่ผิวของกรวย ปริมาตรของกรวย ก็ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ